เมื่อเข้าสู่ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีหลายคนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกาย และจิตใจปัญหาต่างๆ เช่นความเหนื่อยล้าความจำที่ลดลง หรือความยากลำบากในการทำกิจวัตรประจำวันกลายเป็นความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถรักษาสุขภาพที่ดีจิตใจที่แจ่มใส และมีวิถีชีวิตที่ดีได้คุณก็ได้บรรลุถึงความสำเร็จที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริง เพราะวัยชรามิใช่แค่ช่วงเวลาแห่งการเสื่อมสภาพแต่ยังเป็นเวลาที่จะพิสูจน์ความสามารถในการดูแลตนเอง และใช้ชีวิตให้เต็มที่ตามคุณค่าทางจิตวิญญาณที่มีค่าด้านล่างนี้คือ แปด สัญญาณที่ชัดเจนที่จะพิสูจน์ว่าคุณกำลังมีชีวิตที่แข็งแรงสดใส และเต็มไปด้วยความสุขในช่วงวัยเกษียณ หนึ่ง การเดินอย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือสัญญาณของวัยชราที่แข็งแรง เมื่อก้าวเข้าสู่วัย เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปร่างกายของมนุษย์ ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายประการจากกระบวนการชราภาพตามธรรมชาติ ซึ่งรวมถึงการเสื่อมสภาพของระบบกระดูก และข้อความหนาแน่นของกระดูกลดลงกล้ามเนื้ออ่อนแรง และความสามารถในการทรงตัวที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเหตุนี้ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย จึงประสบปัญหาในการเดินต้องใช้ไม้เท้ารถเข็นหรือ ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวเพื่อการเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามหากในวัยนี้คุณยังสามารถเดินได้มั่นคงมั่นใจ ก้าวเดินอย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน หรืออุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆ นั่นถือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพของคุณสิ่งนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นว่ากระดูกและข้อขององค์คุณยังคงแข็งแรงและยืดหยุ่น แต่ยังแสดงให้เห็นว่าระบบประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวยังทำงานได้ดีรวมถึงความสามารถในการตอบสนองและการทรงตัวยังคงอยู่ในระดับที่มั่นคง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้มอย่างมาก หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงหรืออาจถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้สูงอายุ การรักษาความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างอิสระยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต เมื่อคุณสามารถเดินได้ด้วยตัวเองคุณจะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมพบปะเพื่ออนฝูงเพลิดเพลินกับธรรมชาติ หรือดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น อิสรภาพในการเคลื่อนไหวไม่เพียงช่วยให้จิตใจแจ่มใสมีความสุขมากขึ้น แต่ยังช่วยชะลอกระบวนการชราภาพทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นานขึ้น หากคุณต้องการรักษาความคล่องแคล่วนี้ให้นานที่สุด ควรสร้างนิสัยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกิจกรรมเบาๆ เช่นการเดินโยคะไทชิว่ายน้ำ หรือการฝึกทรงตัวจะช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อและช่วยเพิ่มสมดุลของร่างกาย นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่เหมาะสมการเสริมแคลเซียมวิตามินดี และสารอาหารที่จำเป็นจะช่วยปกป้อง สุขภาพกระดูกและข้อทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ยาวนานขึ้น จงทำให้การเคลื่อนไหวกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพื่อให้วัยชราของคุณยังคงเปี่ยมไปด้วยพลังและอิสรภาพ สอง ความจำแจ่มใสความคิดชัดเจน กุญแจสู่สุขภาพที่ดีในวัยชรา เมื่ออายุเพิ่มขึ้นสมองก็ได้รับผลกระทบจากกระบวนการชราภาพเช่นกัน ซึ่งอาจทำให้ความจำเสื่อมลงและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ช้าลงผู้สูงอายุจำนวนมากต้องเผชิญกับโรคต่างๆ เช่น อัลไซเมอร์ ภาวะสมองเสื่อม ดิเมนเชีย สมาธิลดลงและอาการหลงลืม ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ อาจทำให้สูญเสียความมั่นใจลดความสามารถในการสื่อสาร และส่งผลต่อการใช้ชีวิตอย่างอิสระ อย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถจดจำวันเวลารายชื่อของสมาชิก ในครอบครัวเพื่อนฝูง และเหตุการณ์สำคัญในชีวิตได้ โดยไม่ต้องจดบันทึกหรือให้ใครคอยเตือนนั่นถือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่งยิ่งไปกว่านั้น หากคุณยังสามารถอ่านหนังสือเขียนหนังสือเล่นหากรุกแก้ปริศนาอักษรไขว้คิดเชิงตรรกะ และตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในการสนทนาสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า สมองของคุณยังคงทำงานได้อย่างคล่องแคล่วนี่ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเฉียบแหลมทางสติปัญญาแต่ยังช่วยให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างอิสระ และเพลิดเพลินไปกับความสุข ขอจากการเรียนรู้ ความคิดที่เฉียบแหลมยังช่วยให้คุณคงบทบาทสำคัญในครอบครัวและสังคม ได้การที่คุณสามารถพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์และถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลานทำให้คุณยังคงเป็นแหล่งภูมิปัญญาที่มีคุณค่าสำหรับคนรุ่นหลังสิ่งนี้ช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตนเองทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าได้รับการรับฟังและได้รับความเคารพ นอกจากนี้สติปัญญาที่แจ่มใสยังช่วยให้คุณปรับตัวได้ดีต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม ลดความเสี่ยง ในการรู้สึกโดดเดี่ยว หรือถูกทอดทิ้งเมื่อคุณสามารถรับรู้ข่าวสารใหม่ๆ อัปเดตความรู้คุณจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมีพลังในการใช้ชีวิต และไม่รู้สึกว่าตัวเองล้าหลังไปตามกาลเวลา สาม การดูแลตัวเองอย่างอิสระในการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่ออายุมากขึ้นความสามารถในการดูแลตัวเองอาจเริ่มลดลง เนื่องจากร่างกายไม่แข็งแรง และยืดหยุ่น เหมือนแต่ก่อนฟังกระชันทางสรีวิทยาลดลงและสุขภาพอาจประสบกับปัญหาต่างๆ ส่งผลให้ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องการความช่วยเหลือจากลูกหลาน หรือผู้ดูแลในกิจวัตรประจำวันเช่นการอาบน้ำการแต่งตัวการรับประทานอาหาร หรือการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น นั่นถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง และเป็นสัญญาณของความเป็นอิสระที่แข็งแกร่ง การดูแลตัวเองไม่เพียงช่วยให้คุณคงไว้ซึ่งความยืดหยุ่น และอิสระในการใช้ชีวิตแต่ยังเป็นวิธีในการรักษาความภาคภูมิใจในตนเองทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าและไม่เป็นภาระของผู้อื่นความสามารถในการทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองช่วยให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงและมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้การดูแลตัวเองได้อย่างอิสระยังช่วยให้คุณรู้สึกถึงอิสระ และสามารถควบคุมชีวิตของตนเองได้การทำกิจวัตรง่ายๆ เช่น การเตรียมอาหารรับผิดชอบสุขอนามัยส่วนตัวหรือจัดระเบียบชีวิตประจำวันของตนเองสามารถกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยรักษาความเป็นอิสระ และความมั่นใจ กิจกรรมเหล่านี้ยังช่วยให้คุณมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีมีพลัง และมีเป้าหมาย ในแต่ละวันแม้จะอยู่ในวัยสูงอายุก็ตาม เพื่อรักษาและพัฒนาความสามารถในการดูแลตัวเองสิ่งสำคัญ คือการให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งทางร่างกาย และจิตใจ การออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอเช่น การเดินโยคะหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะช่วยให้ร่างกายของคุณมีความยืดหยุ่น และคล่องตัวลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับความชรานอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำยังช่วยเสริมสร้างระบบประสาท ควบคุมการไหลเวียนของเลือด และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งจะช่วยให้คุณคงความเป็นอิสระในชีวิตประจำวันได้ยาวนานขึ้น สี่ ยังคงรักษางานอดิเรกหรือความหลงใหลของตนเองไว้ได้ เมื่อต้องเกษียณหลายคนอาจรู้สึกสับสน หรือขาดทิศทางในชีวิต เพราะไม่มีงานให้ทำไม่มีชั่วโมงทำงานที่เคร่งเครียด หรือไม่มีการประชุมที่ต้องเข้าร่วมอีกต่อไปอย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถรักษางานอดิเรก หรือความหลงใหลของตนเองไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลต้นไม้ เล่นดนตรีวาดภาพเขียนหนังสืองานฝีมือหรือศึกษาสิ่งใหม่ๆ ที่คุณสนใจ นั่นไม่เพียงเป็นสัญญาณของวัยชราที่กระฉับกระเฉงแต่ยังแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงพบความสุขและความหมายในชีวิต การมีงานอดิเรกหรือความหลงใหลช่วยให้จิตใจสดชื่น และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดความเครียดแต่ยังทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ และมีความสุขในแต่ละวันเมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่รักแม้เป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆ แต่มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คุณตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยความกระตือรือร้น นอกจากนี้การมีงานอดิเรก ยังช่วยให้คุณพัฒนา ทักษะใหม่ๆ ขยายขอบเขตความรู้และกระตุ้นการทำงานของสมองให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้งานอดิเรกยังช่วยให้คุณรักษาสมดุลของชีวิตและความสุขในช่วงวัยเกษียณ ในช่วงเวลาที่คุณไม่มีภาระหน้าที่ในการทำงานกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นแหล่งพลังใจ และโอกาสในการพัฒนาตัวเองในด้านใหม่ๆ อีกทั้งงานอดิเรก ยังช่วยให้คุณได้พบปะผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกันสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมใหม่ๆ ซึ่งไม่เพียงช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีแต่ยังช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หากคุณยังไม่มีงานอดิเรกที่ชัดเจน ไม่ต้องกังวล คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ลองค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่คุณสนใจสำรวจกิจกรรมหรือศาสตร์ที่คุณไม่เคยลองมาก่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เพียงช่วยให้คุณรักษาจิตวิญญาณที่สดใส แต่ยังช่วยให้คุณพัฒนาและรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะการค้นหาและท้าทายตัวเองเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้คุณมีพลังและความกระฉับกระเฉงในชีวิตเสมอ ห้า การรักษาอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเข้าสู่วัย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีระบบย่อยอาหารของเราจะเริ่มแสดงสัญญาณของการเสื่อมสภาพทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารลดลง ซึ่งเป็นกระบวนการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามอายุอย่างไรก็ตาม หากคุณยังคงรับประทานอาหารได้อย่างอร็ดอร่อยเคี้ยว และกลืนอาหารได้ดีและไม่ประสบปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเช่นท้องผูกแผลในกระเพาะอาหาร โรคเบาหวานหรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอื่นๆนั่นถือเป็นสัญญาณที่ยอดเยี่ยมว่าสุขภาพของคุณยังคงแข็งแรงการมีระบบย่อยอาหารที่ดีและการรักษาระบบโภชนาการที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณคงพลังงาน รักษาความแข็งแรงของร่างกายและป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุได้ อาหารที่ดีต่อสุขภาพและสมดุลเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความแข็งแรงในระยะยาวนักโภชนาการแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปอาหารที่มีไขมันสูงและน้ำตาลมากเกินไปโดยให้เน้นการบริโภคอาหารจากธรรมชาติที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุใยอาหารและโปรตีนคุณภาพสูงผักใบเขียวผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีปลาพืชตระกูลถั่วและอาหารที่มีโอเมก้าลบสามควรถูกนำมาเป็นส่วนสำคัญของมื้ออาหารเพราะไม่เพียงแต่ ให้สารอาหารที่จำเป็นแก่ร่างกายแต่ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันดูแลสุขภาพของหัวใจสมองและกระดูกข้อต่อได้อีกด้วย การรักษาโภชนาการที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยปกป้องสุขภาพแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและรักษาโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุการเพิ่มปริมาณผักใบเขียวในมื้ออาหารทุกวันจะช่วยเพิ่มใยอาหารสำหรับระบบย่อยอาหารและให้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นแก่ร่างกายอาหารที่อุดมไปด้วยใยอาหารยังช่วยรักษาระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงลดความเสี่ยงของอาการท้องผูกและปัญหากระเพาะอาหาร เพื่อรักษาโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันเพื่อให้ร่างกายได้รับความชุ่มชื้นที่เหมาะสมสนับสนุนการทำงานของอวัยวะและรักษาสมดุลของอิเล็กโทรไลต์การเสริมแคลเซียมและวิตามินดีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันโรคกระดูกพรุนและช่วยให้กระดูกข้อต่อแข็งแรงโดยเฉพาะในวัยสูงอายุนอกจากนี้การบริโภคผักใบเขียวและอาหารที่มีใยอาหารสูงเช่นธัญพืชไม่ขัดสีถั่วและผลไม้สด ยังช่วยปรับปรุงกระบวนกระบวนย่อยอาหารและเพิ่มการดูดซึมสารอาหารของร่างกายให้ดียิ่งขึ้น หก จิตใจแจ่มใสมองโลกในแง่ดีไม่หงุดหงิดหรือเศร้าง่าย เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตเช่นสุขภาพที่ถดถอยการสูญเสียคนที่รักหรือความรู้สึกโดดเดี่ยวปัจจัยเหล่านี้อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลและปัญหาทางจิตใจอื่นๆอย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถรักษาทัศนคติที่มองโลกในแง่ดีเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องไม่ดีไม่กังวลมากเกินไปและไม่หงุดหงิดง่ายนั่นเป็นสัญญาณชัดเจนของจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนและพัฒนาอย่างดีการมองโลกในแง่ดีไม่เพียงช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้อย่างสงบแต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณ ความสุขและทัศนคติที่เป็นบวกช่วยให้คุณมองชีวิตอย่างเบาสบายลดความเครียดที่ไม่จำเป็นจิตใจที่สงบ และมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุล โดยเฉพาะช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตเช่นโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูงจิตใจที่มั่นคง ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น และร่างกายสามารถฟื้นตัวจากความเครียดหรือปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญการเรียนรู้ที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรคในวัยชราด้วยท่าทีสงบ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอารมณ์ด้านลบเช่นความโกรธความเศร้าหรือความกังวลแทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ถูกครอบงำ โดยสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาคุณสามารถฝึกฝนจิตใจให้รู้จักปล่อยวางและมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆที่นำความสุขและความสงบมาให้ เพื่อรักษาจิตใจให้แจ่มใสและสงบสุขควรเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เช่นพบปะเพื่อนฝูง เข้าร่วมชมรม หรือกลุ่มชุมชน กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่ยังช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว นอกจากนี้การฝึกสมาธิการทำโยคะหรือการออกกำลังกายเบาๆยังช่วยให้จิตใจสงบลดความกังวลและทำให้ร่างกายผ่อนคลายการทำสมาธิและฝึกหายใจยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ทำให้จิตใจสงบสมดุลและช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบมากขึ้น เจ็ด ยังคงสามารถทำงานเบาๆหรือช่วยเหลือผู้อื่นได้ หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนของสุขภาพกายและใจที่ดีเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุคือความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำแก่ลูกหลานสอนหนังสือให้คนรุ่นใหม่เข้าร่วมกิจกรรมการกุศลหรือแม้แต่ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวการที่คุณยังสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นว่าคุณยังคงมีพลังชีวิตมีความรับผิดชอบและยังให้ความสำคัญกับสังคมการช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงมีประโยชน์ต่อผู้รับเท่านั้นแต่ยังมอบความสุขและความพึงพอใจให้กับตัวคุณเองด้วย เมื่อคุณช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าด้วยงานเล็กหรืองานใหญ่คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมายและมีคุณค่าความรู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่สังคมจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความโดดเดี่ยวความรู้สึกถูกทอดทิ้งหรือความรู้สึกว่าไม่มีความสำคัญนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณคงความเชื่อมโยงกับโลกภายนอกไม่รู้สึกแยกตัวออกจากสังคมโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น นอกจากนี้การมีบทบาทในสังคมไม่ว่าจะเป็นงานเบาๆหรือการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีเป้าหมายมีสิ่งที่ต้องทำและตั้งตารอในแต่ละวันสิ่งนี้ช่วยกระตุ้นให้คุณมีความหวังและความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตแทนที่จะตกอยู่ในสภาวะเฉื่อยชาหรือรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า หากสุขภาพของคุณเอื้ออำนวยและคุณยังมีพลังเพียงพอลองเข้าร่วมกลุ่มอาสาสมัคร หรือกิจกรรมเพื่อสังคมคุณสามารถสอนหนังสือให้เด็กๆในชุมชนแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตและความรู้แก่คนรุ่นใหม่ หรือช่วยเหลือกิจกรรมการกุศลที่คุณเชื่อมั่นการกระทำเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณรักษาสุขภาพจิตที่ดีแต่ยังช่วยสร้างสังคมที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นทำให้คุณยังคงรู้สึกว่าตนเองมีบทบาทและมีคุณค่าในสังคม แปด นอนหลับสบายไม่ต้องพึ่งพายา อาการนอนไม่หลับเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัย เช่นความเครียดความกังวลการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับวัยชราอย่างไรก็ตามหากคุณยังสามารถนอนหลับสนิทและตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น โดยไม่ต้องพึ่งพายานอนหลับนั่นถือเป็นสัญญาณที่ยอดเยี่ยมว่าระบบประสาทของคุณยังคงแข็งแรงและสมดุลการมีคุณภาพการนอนที่ดี เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายเติมพลังงานเสริมประสิทธิภาพการทำงานของสมองและอาจช่วยยืดอายุขัยได้อีกด้วย การนอนหลับไม่ได้เป็นเพียงแค่การพักผ่อนเท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมเซลล์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของความจำอีกด้วยนอกจากนี้การหลับลึกยังช่วยลดความเครียดทำให้จิตใจสงบส่งเสริมอารมณ์เชิงบวกและช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นหากคุณสามารถนอนหลับได้อย่างเป็นธรรมชาติและไม่ต้องเผชิญกับปัญหาการนอนไม่หลับบ่อยๆแสดงว่าคุณกำลังมีหลักฐานสุขภาพที่ดี เพื่อปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับและรักษาการนอนให้เป็นธรรมชาติ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีนในช่วงเย็นเพราะสารเหล่านี้อาจรบกวนการนอนหลับของคุณนอกจากนี้การปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์แท็บเล็ต หรือทีวีก่อนเข้านอนเป็นสิ่งสำคัญเพราะแสงจากอุปกรณ์เหล่านี้สามารถรบกวนวงจรการนอนของร่างกายนอกจากนี้การสร้างนิสัยการนอนที่เป็นระเบียบเช่นการเข้านอนและตื่นนอน ในเวลาเดียวกันทุกวันจะช่วยให้ร่างกายปรับตัวเข้าสู่จรการนอนที่เป็นธรรมชาติทำให้นอนหลับง่ายขึ้นและตื่นมารู้สึกสดชื่น อ่อนมากขึ้น หากคุณยังสามารถทำได้ทั้ง แปด ข้อนี้ในวัย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีคุณคือบุคคลที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริง สิ่งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงสุขภาพที่แข็งแรงและยืนยาวแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงจิตใจที่มองโลกในแง่ดีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและวิถีชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนนี่คือผลลัพธ์จากการที่คุณได้สร้างหลักฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตในวัยชรา ด้วยการรักษานิสัยที่ดีต่อสุขภาพคุณไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างกระตุ้นให้พวกเขาดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพดีมีพลังบวกและมีเป้าหมายในชีวิต วิถีชีวิตที่สมดุลและจิตใจที่เข้มแข็งจะช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับทุกความท้าทาย ในชีวิตพร้อมทั้งเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาที่มีค่าในวัยชราได้อย่างเต็มที่อายุไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้เติบโตและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและการมีส่วนร่วมต่อสังคม จงรักษานิสัยที่ดีเหล่านี้ต่อไป เพราะทุกวันคือของขวัญล้ำค่าที่คุณสามารถใช้เพื่อมีชีวิตที่แข็งแรงมีความสุข และสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ว้าว วันนี้เราได้พูดถึงสัญญาณของการมีสุขภาพที่ดีในวัย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักสามารถทำสิ่งเหล่านี้ ได้แสดงว่าคุณมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเต็มไปด้วยนิสัยที่ดีทัศนคติเชิงบวก และความมุ่งมั่นในการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ ตอนนี้เราอยากถามคุณบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ คุณมีพฤติกรรมข้อไหนที่ทำอยู่แล้ว และข้อไหนที่คุณจะเริ่มนำไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ขอให้คุณมีสุขภาพดีมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า